นี้ผมอยากจะทำสิ่งที่พิเศษที่ผมไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน คือผมอยากขึ้นมากล่าว คำอำลาคำอวยพรผ่านบทกลอนที่ผมแต่งมานะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวผม อ่ะ อ่านให้ทุกคนฟังเลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับ อ่ะ ถ้าผมแต่งมาไม่ดีโทษคุณครูอุดมนั่นนั่งอยู่โน่นนะ โอเค สวัสดีคุณครูที่เคารพ เรามาพบกันอีกเหมือนเช่นเคย ความทรงจำวันวานไม่เฉยเมย ไม่เคยเลยที่เราไม่ผูกพัน ในวันนี้เนื่องในวันพิเศษ ผมอยากเสกไร่มนต์ความในใจ เป็นคำกล่าวอำลาจากข้างใน พูดออกไปให้ครูได้ยินกัน เมื่อยังเล็กยังเด็กไร้เดียงสา ทำไมหนาคุณครูช่างใจร้าย ถือไม้เรียวไม้แส้เมื่อมาสาย ฟาดลงลายเป็นรอยไม้บรรทัด นึกถึงมันคราใดเคยเจ็บใจ เหมือนข้างในโดนจุดด้วยประทัด ต้องใช้ว่านหางจระเข้มาสกัด เอามาขัดมาล้างให้หายเจ็บ เคยมีครั้งสองครั้งฉันโดดเรียน ไม่เคยเขียนการบ้านที่ครูสั่ง ไม่สนใจการเรียนอย่างจริงจัง ช่างชิงชังเรื่องเรียนนี่เหลือเกิน เลยกระโดดจากหน้าต่างออกนอกห้อง ก้มมองมองย่างเท้าหวังก้าวเดิน พอรุ่งเช้าเข้าเรียนเหมือนส่วนเกิน โดนครูเทินเป็นผู้ใหญ่ด้วยไม้เรียว มาวันนี้ฉันเพิ่งรู้ฤทธิ์ไม้เรียว คือสิ่งเดียวที่แผลงฤทธิ์ให้เกิดผล ความประพฤติวินัยระเบียบดี ต้องคนนี้สิริวัลท่าอักษร คอยขัดเกลาคอยชี้นำขยันสอน เป็นตอนตอนกระจ่างจนรู้แจ้ง ด้วยวิชาความรู้ด้วยใจรัก ด้วยน้ำพักน้ำแรงราคาแพง ด้วยอดทนด้วยกายด้วยใจแรง ดังส่องแสงจากพระจันทร์ชโลมใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเมตตา คือกระทาวิเศษสร้างความรัก รู้แบ่งปันรู้อภัยให้ประจักษ์ ดังเทพพิทักษ์เป่ามนต์จงปรองดอง ท่านคุณครูการุณเจริญยิ่ง คือคนจริงคนสอนเราเด็กน้อย ความเอื้อเฟื้อเมตตาท่านสอนบ่อย เราเด็กดอยจะไม่ลืมพระคุณท่าน สี่สิบปี สี่สิบฝน สี่สิบหนาว นับพันดาวร้อยฤดูเดินมาเยือน ท่านฟันฝ่าไม่แพ้ดังดาวเคียงเดือน คอยพร่ำเตือนพร่ำสอนอยู่ร่ำไป ความเสียสละของท่านในวันนั้น รับประกันความรู้เราทุกคน ถึงเวลาขอบคุณความอดทน จากทุกคนถึงท่านคุณครูเอ่ย สุดท้ายนี้อยากจะกล่าวคำอวยพร ผ่านบทกลอนขับขันความในใจ ไม่ว่าท่านจะอยู่ณที่ใด โปรดจงให้รัตนตรัยคุ้มครองท่าน ขอให้จิตให้ใจมีความสุข ขจัดทุกข์ทั้งปวงด้วยอภินิหาร ขอจงให้พระพุทธดลบันดาล พระประทานสุขภาพจิตสุขภาพใจแข็งแรงเทิน ขอบคุณครับ
ตบมือ
อ่าขอเสียงปรบมือนะให้กับอ่า
ตบมือ โอเค
ท่าน นะครับ
ขอบคุณครับ